ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ล่าสุดนะครับทางนายกรับฟังนะครับ เปลี่ยนเกณฑ์การใช้เงินดิจิทัลเนี่ยภายใน สี่ กิโลเมตร จะมีโอกาสปรับให้ใช้ภายในจังหวัดนะครับ คุณผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนายกแกก็ไปออกงานตามปกติครับ แล้วก็มีคนไทยบางส่วนนะครับ ได้เสนอบอกว่าตอนแรกเนี่ยรัฐบาลจะให้ใช้ สี่ กิโลเมตรนะครับ แล้วล่าสุดเนี่ยเปลี่ยนมาใช้ภายในอำเภอเดียวกันได้แล้ว แต่ก็บอกว่ายังไม่สะดวกนะครับ อยากให้ปรับรัศมีให้ใช้ได้ทั้งจังหวัดนะครับ นายกบอกว่าโอเค เดี๋ยวจะรับข้อเสนอนะครับ ไปเสนอทางทีมนะครับ ว่าจะมีการปรับพิจารณาเป็นใช้ทั้งจังหวัดไหม เพราะว่านายกบอกว่าอยากใช้พื้นที่กันดารเนี่ยได้แจ้งเกิดฟื้นเศรษฐกิจ คือจะได้เกิดการหมุนเวียนของเงินดิจิทัลนะครับ คุณผู้ชมเห็นด้วยไหม ถ้าหากว่าใช้ในอำเภอเดียวกันแล้วมันยังไม่สะดวก คุณอยากจะใช้ต่างอำเภอแต่ในจังหวัดเดียวกันถ้าเห็นด้วยพิมพ์หมายเลขหนึ่งมาด้วยนะครับ แล้วก็บอกว่าเห็นด้วยเพราะอะไร หรือถ้าไม่เห็นด้วยก็พิมพ์หมายเลขสองมาไม่เห็นด้วยเพราะอะไร ยินดีรับฟังนะครับ ความเห็นต่างแต่ไม่แตกแยกกันเนาะ ก็สตางค์สำหรับสตางค์เห็นด้วยนะ เพราะสมมุติว่าในหนึ่งจังหวัดเนี่ยมีหลายอำเภอ เราอยากใช้เงินที่อีกหนึ่งอำเภอที่เราไม่ได้อยู่ในทะเบียนบ้านเนี่ยนะครับ แล้วถ้าเราใช้ได้เนี่ยมันก็จะดีมากนะครับ จะได้ใช้เงินได้ถูกวัตถุประสงค์ที่เราอยากจะซื้อนั่นเองเนาะ อ่ะ ใครมีความคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์มาได้ หากว่านายกเนี่ยจะเปลี่ยนเกณฑ์จริงๆนะครับ จากภายในอำเภอใช้เป็นภายในจังหวัดอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ จะรีบอัปเดตทันทีนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนี้ทำอย่างไร กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ สตางค์จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube ครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ